แกว่าวันนี้ฉันจะสมัครได้ไหมวะ
เอ้ยมันต้องได้ดิเราลงทุนขนาดนั้นแล้ว
เออ แต่ว่าเขาบอกว่าเนี่ยผู้บ่าวบ้านบ้านอาณาถาสตูดิโอจำกัดมหาชนนี่มันเข้ายากมากเลยนะ
เอ้ยมันไม่เกินความสามารถเราหรอกเชื่อกูดิ
เออเออ ไป ไปแล้วก็ไปแหละ
จะเข้าได้ปะวะ
โอ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงไม่ต้องตื่นเต้นกูก็ตื่นเต้นเหมือนมึงละ
กูได้ยินมาว่าบริษัทนี้ดีมาก คนกดไลค์3คนด่า20ยอดการด่าขนาดนี้ไม่มีแล้วนะมึง
เออมึงรู้มึงก็อย่าพูดดีกูก็ตื่นเต้นกูไม่รู้ว่ากูจะเข้าได้ไหม
เออกูจะเข้าได้ไหมวะ
ไปเลย กูจะรออยู่
มาสมัครงานค่ะ หนูมาสมัครงานค่ะ
มาสมัครงานหรือน้อง เดี๋ยวพี่ขอเอาอุปกรณ์สัมภาษณ์งานก่อนนะครับ
อุ๊ย แกฟุ้งฟิ้งจังเลยนะคะ
อืม อ๋อพอดีว่ามันเป็นไวน์ขาวครับเพื่อนเอามาให้แต่ต่างประเทศครับผม ว่าแต่น้องจะมาสมัครงานใช่ไหมครับ จบใหม่มาใช่ไหมเราอ่ะ
ไม่ได้จบมาจากใหม่ค่ะ จบมาจากมหาลัย
แล้วคุณได้อะไรจากการจบใหม่ครั้งนี้
ก็ได้หลายอย่างนะคะ ได้เสียค่าเทอม เสียค่าที่พัก และที่พีคที่สุด ได้ขายวัวส่งตัวเองเรียนค่ะ
และเกรดเฉลี่ยคุณได้เท่าไหร่ครับ
ก็ได้เยอะอยู่ค่ะ 1.00
นี่คุณกล้าเอาเกรดเฉลี่ย 1.00 มาสมัครงานที่บริษัทผมเหรอ
ท่านประธานคะ เกรดเฉลี่ยฉันไม่ได้มาง่ายๆนะคะ ฉันต้องอดทน เรียนวิชาเดียวตั้ง4 ครั้งกว่าจะผ่าน ต้องอดทนกว่าจะได้มันมา อาจารย์ยังชมฉันเลยค่ะ ว่าเก่งมากที่ทำได้ถึงขนาดนี้
แล้วทำไม คุณถึงต้องมาสมัครงานที่บริษัทผม
เพราะฉันต้องการหางานทำไหมคะ
แล้วคุณต้องการสมัครตำแหน่งอะไร
อ๋อ ตำแหน่งอะไรก็ได้ค่ะ ที่หัวหน้าไม่กล้าเรียกใช้
แล้วคุณคิดว่าอะไรที่ทำให้หัวหน้ากับลูกน้องร่วมงานกันได้อย่างราบรื่น ฮะ
อ๋อ เป็นคำถามที่ง่ายมากเลยค่ะ ก็หัวหน้าต้องเชื่อฟังลูกน้องไงคะ
แล้วคุณมาสมัครงานครั้งนี้คุณหวังอะไรในบริษัทของผม
หวังเงินเดือนเดือนละ120,000ค่ะ
เฮ้ย ถ้าคุณต้องการเงินเดือนเดือนละ120,000แสดงว่าคุณต้องมีความสามารถพิเศษใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
แล้วทำไมคุณถึงกล้ามาสมัครที่บริษัทผม บอกผมมาสิจุดเด่นของคุณมีอะไร
ไม่มีจุดด้อยค่ะ
ผมถามว่าจุดเด่นของคุณคืออะไร
เอ้า จะมีปัญหาเหลือหูบ่นี่กันยังว่าจุดเด่นมันคือว่าไม่จุดด้อย
ฮะอะไรของมันวะเอาล่ะจบการสัมภาษณ์ผ่านไปได้ละไป
ฮะ ผ่านการสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ
ผ่านจากบริษัทผมไปเลยนะไปสมัครไหนก็ไป เดี๋ยว ทางออกอยู่นู่น คนต่อไป มา เดี๋ยวคุณเข้าห้องผมมาคุณไม่เคาะประตูเลยนะไม่มีมารยาท เดิน เดี๋ยว ขอเปลี่ยนที่สัมภาษณ์งานไปยกโต๊ะไปช่วยเราหน่อย ขนย้ายเสร็จแล้วก็นั่ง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  เฮ้ยผมไปไหน โอ้อยู่นี่เอง ไหน ลองแนะนำตัวสิ
ผม โอมอัครเดชอภินิหารมองการไกลครับ
โอ้ยพาเธอลูก ไหนเรียนจบอะไรแนะนำตัวมาสิ
ผมเรียนจบสาขาวิวัฒน์ตัดต่อคณะลอกศาสตร์บัณฑิต คติประจำใจ ขยันสอบตกเรียนจบเพราะลอกเพื่อน
โอ้โห แล้วจะมาสมัครงานตำแหน่งอะไร
Graphic design และการตัดต่อครับ ตัดให้ขาดเลยครับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
อ้าวนั่ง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  เอ้ามั่นใจในตัวเองขนาดนี้ แสดงว่าต้องตัดต่อเก่งใช่ไหม
ไม่เลยครับ ไม่เก่งอะไรสักอย่างเลยครับ
อะ ไม่เก่งอะไรเลย แต่มาสมัครที่งานบริษัทผม คุณคิดว่าบริษัทผมเป็นสนามเด็กเล่นเหรอ
คุณก็สอนผมสิ แม่ผมบอกว่าไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดหรอก คุณเกิดมาคุณเป็นประธานบริษัทเลยเหรอ
นั่งก่อนน้องนั่งก่อนนั่งก่อน ที่คุณพูดมามันก็มีเหตุผลนะ คุณรู้ไหมว่าบริษัทเราต้องการคนเก่งขยันและมีประสบการณ์ แต่คุณเพิ่งจบมาใหม่ ประสบการณ์งานก็ไม่มี
คุณก็รับผมสิ ผมจะได้มีประสบการณ์ สอน สอนสิสอน
ถ้าคุณมาสมัครที่บริษัทผม แล้วบริษัทผมจะได้อะไร
คุณก็ได้พนักงานเพิ่มสิครับ ท่านประธาน
แล้วถ้าผมไม่รับคุณเข้าทำงานล่ะ
งั้นแสดงว่าบริษัทคุณไม่มีประสิทธิภาพพอ ดูสิ มีแค่คุณคนเดียว ถ้าคุณไม่รับผม แล้วคุณจะไปรับใคร
พนักงานผมมันไปลาพักร้อน
งานก็ดีเลย คุณก็รับผมสิ ผมจะไม่ลาพักร้อน ผมแค่จะลาแค่ฤดูฝนกับฤดูหนาว เพราะว่าผมขี้เกียจอาบน้ำไงแฝงปะล่ะ รับผมไหม
โอเค ได้
แสดงว่าผมได้งานแล้วสิ
ได้ออกจากบริษัทผมไป ไปไหนก็ไป